สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาแปลงร่างกระถางต้นไม้เก่าแบบนี้นะคะ ให้สวยสดใสเหมือนใหม่เลยนะคะ และมีดอกไม้จากก้นขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำจากบริเวณก้นขวดแบบนี้ค่ะ จะใช้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการตัดที่บริเวณก้นขวดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกมาเลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดเล็มขอบลงมาค่ะ นี่ค่ะ ตัดลงมาจนถึงบริเวณรอยหยักของก้นขวดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำทั้งหมดนี้นะคะ ไปพ่นสีสเปรย์กันเลย นะคะ พี่อ้อมก็จะทำการพ่นสีกระถางก่อนนะคะ นี่ค่ะ รอบแรกเราก็พ่นบางๆเข้าไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำการพ่นซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็พ่นสีเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็พ่นสีดอกไม้ค่ะ นี่นะคะ พ่นทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปตากแดดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะช่วยให้แห้งเร็วนะคะ เมื่อสีแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการวาดตกแต่งความสวยงามของดอกไม้นะคะ โดยจะแต้มสีเหลืองเข้าไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นเกสรของดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ เราก็แต้มเป็นจุดวงกลมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ทำทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะคะ ซึ่งสีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นสีโปสเตอร์ค่ะ นี่นะคะ แต้มเข้าไปให้เป็นวงกลมตรงกลางแบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้สีขาวค่ะ ขีดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนกันทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อวาดครบทั้งหมดสี่ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการติดดอกไม้เข้ากับกระถางนะคะ โดยใช้ปืนกาวนะคะ แต้มเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดเข้าไปที่กระถางได้เลย นี่นะคะ ต่อไปชิ้นที่สองนะคะ เราก็ติดฝั่งตรงข้ามของชิ้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปชิ้นที่สามนะคะ เราก็ติดระหว่างกลางชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองนะคะ ต่อไปก็เป็นชิ้นที่สี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางต้นไม้สวยๆนะคะ